ประชาชนชาวไทยต่างจารึกไว้ในหัวใจด้วยความปิติโสมนัสว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส กับพลเอกหญิงสุทธิดาวชิราลงกรณ ณ อยุธยา และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพลเอกหญิงสุทธิดาวชิราลงกรณ ณ อยุธยา พระอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีสุทธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เป็นต้นไป จากนั้นในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ 4 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชหฤทัยประสงค์ให้ดำเนินตามโบราณราชประเพณี เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาพระเกียรติยศ สมเด็จพระอัครมเหสีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสุทธิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ตามราชประเพณีสืบมาแต่โบราณ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆนานาประการทั้งยังทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระจริยวัตรอันงดงาม เป็นที่ประทับใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งปวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ยังทรงตั้งพระราชหฤทัยในการสืบสานพระราชปณิธานตามที่ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บังคับบัญชากิจการสำคัญหลายประการอาทิกองศิลปาชีพและมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมีแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2568 ปวงข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพสกนิกรชาวไทย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล จงปกปักอภิบาล ประทานพรให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ สถิตสถาพรคู่พระบุญญาบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถิตเป็นพระมิ่งขวัญ ร่มเกล้าชาวไทย ตราบกาลนาน ทรงเคียงคู่พระราชา สง่าแคว้น เป็นมิ่งขวัญทั่วแดนทุกแห่งหน ดุจพระจันทร์เย็นดวงเพื่อปวงชน คู่ตะวันสว่างท้นแผ่นดินไทย ทรงมีพระปณิธานอันแรงกล้า ขอตามรอยพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ขอยิ่งทรงบำเพ็ญยิ่งเด่นไกล เฉลิมราชรัชสมัยทรงพระเจริญ